คุณกำลังฟัง Alljit พอดแคสต์ร่วมกับอ่านแล้วอ่านเล่า รายการที่จะพาคุณท่องเข้าไปในโลกหนังสือ พร้อมๆกับท่องเข้าไปในจิตใจของตัวคุณเอง
สวัสดีครับ พบกับผม ธนานนท์โดมทอง กับรายการ Alljit X อ่านแล้วอ่านเล่า รายการที่จะมาชวนทุกๆคน ท่องไปในโลกของหนังสือ พร้อมๆกับท่องเข้าไปในจิตใจของเราเอง ผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยพบกับคนประเภทที่มีพฤติกรรมน่ารังเกียจนะครับ หรือที่เราอาจจะเรียกสั้นๆว่าคนเฮงซวยกัน ไม่มากก็น้อย แล้วคุณผู้ฟังแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการในการรับมือคนเหล่านี้ยังไง แล้วได้ผลหรือเปล่า วันนี้ครับ ผมมีหนังสือที่มีชื่อว่า ศิลปะการอยู่ร่วมกับคนเฮงซวย ที่จะสามารถเป็นคู่มือให้กับทุกๆคนนะครับ หาวิธีการในการรับมือคนเหล่านี้ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนเหล่านี้ได้ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ย เรามาท่องไปในโลกของหนังสือเล่มนี้ ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยศาสตราจารย์โรเบิร์ตไอแซคตัน ผู้ที่เป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด อาจารย์เนี่ยครับ มีประสบการณ์ในการรับมือกับคนเฮงซวยเนี่ยมากมายทั่วโลกเลยครับ เพราะว่าแฟนๆของอาจารย์เนี่ยก็ได้มีการส่งอีเมลนะครับ เข้ามาถามปัญหาเหล่านี้ แล้วอาจารย์ก็ได้ให้คำปรึกษาไปนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปครับว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนกับคู่มือในการรับมือกับคนเฮงซวยนะครับ ก็จะรวบรวมกรณีศึกษามากมายเลยครับ ให้เราเนี่ยได้นำไปเลือกใช้กัน รวมไปถึงมีงานวิจัยเป็น backup ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเลยครับ เราจะต้องตั้งคำถามก่อนครับว่า เราเนี่ยหรือเขากันแน่ที่เป็นคนเฮงซวยนะครับ วิธีการง่ายๆครับ ก็คือให้เราเนี่ยลองคุยกับคนรอบๆข้างของเราดูว่า คนที่คุณผู้ฟังเนี่ยคิดว่าเป็นคนเฮงซวยเนี่ยเขาทำตัวแบบนี้กับคนอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดคนเหล่านั้นบอกว่าใช่ก็โอเค แสดงว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนเฮงซวยจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะ ถ้าคุณเป็นเหยื่อคนเดียวของเขานะครับ อันนี้เนี่ยต้องนึกดูดีๆนะครับว่า เอ๊ะทำไมอะไรที่เป็นสาเหตุนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแค่คุณคนเดียวเนี่ย บางทีตัวคุณเองเนี่ยครับ อาจจะเป็นคนเฮงซวยด้วยหรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังเลยนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราประเมินได้แล้วว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนเฮงซวยจริงๆนะครับ สเต็ปถัดมาครับ ก็คือเราจะต้องมาประเมินระดับของความเฮงซวยของคนคนนั้นครับ ประเมินยังไงนะครับแรกสุดเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ตอนที่เรากำลังจะประเมินเนี่ยเราอย่าประเมินตอนที่เรากำลังโกรธอยู่นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยแบ่งระดับออกว่าเป็น คนเฮงซวยเนี่ยแบบไหนนะครับก็คือเป็นเขาเนี่ยเป็นคนเฮงซวยที่แบบชั่วคราวหรือแบบถาวร ถ้าเป็นคนเฮงซวยแบบชั่วคราวเนี่ยก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนดีที่ประพฤติดีกับคุณแต่ว่าอาจจะมีพฤติกรรมที่หลุดทำสิ่งแย่ๆออกมาเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบ เป็นปีเลยนะครับ อันเนี้ยอาจจะเป็นคนที่เป็นแค่ชั่วคราวนะครับ แบบนี้เนี่ยก็ แสดงว่าเขาเนี่ยเป็นคนเฮงซวยชั่วคราวนะครับเขาอาจจะแบบอารมณ์ไม่ดีอยู่นะครับหรือว่า จะมีปัญหาที่บ้านมานะครับ ถ้าคุณเจอคนเฮงซวยที่เป็นแบบชั่วคราวเนี่ยเราอาจจะต้อง ให้ความเห็นอกเห็นใจกับเขานะครับแล้วก็ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ต้องไปพูดต่อล้อต่อเถียงอะไรครับก็ให้หลบออกมานะครับเดี๋ยวเขาก็ พอเขาใจเย็นลงเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นปกติเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนเฮงซวยที่แบบถาวรนะครับหรือว่าแบบ คือเป็นพฤติกรรมแบบนี้ มาตลอดเลยตั้งแต่วันแรกที่รู้จักเลยนะครับแย่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ อาจจะแบบ ทำดีกับคุณสักวันนึงแต่อีกที่เหลืออีกสามสิบวันในรอบเดือนเนี่ย เขาทำพฤติกรรมแย่หมดเลย อันเนี้ยแบบเนี้ยครับคือคนเฮงซวยแบบถาวรนะครับหรือคนเฮงซวยที่แท้จริงที่หนังสือเล่มนี้ครับจะมา ช่วยแนะนำวิธีในการรับมือกับคนเหล่านี้แหละ ให้กับเรา ทีนี้หลังจากที่ประเมินแล้วว่าเขาเป็นแบบชั่วคราวหรือแบบถาวรนะครับ มาวัดระดับความเลวร้ายกันต่อนะครับว่า คนที่ทำพฤติกรรมแย่ๆกับคุณเนี่ยเขาทำให้คุณเนี่ย แค่ รำคาญนะครับหงุดหงิดนะครับ แบบเหมือน ไม่ได้เป็นคนเฮงซวยมากนะครับ อันเนี้ย หรือว่าเป็นคนที่แบบ ทำพฤติกรรมแย่ๆแย่มากๆนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นครับก็ต้องดูด้วยว่าเราเนี่ยเจอกับคนเหล่านี้ ในระยะเวลานานขนาดไหนนะครับถ้าเกิดเป็นคนที่แค่มา ทำงานกลุ่มร่วมกันนะครับแป๊บเดียวเหมือนแบบเป็นเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ ที่ทำงานแล้วทำโปรเจกต์ร่วมกันชั่วคราวเนี่ย อันเนี้ยก็ อาจจะไม่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมที่แบบถาวรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็น่ากลัวนะครับ ทีนี้ถัดมาครับก็ต้องประเมินอีกว่า แล้วเราหรือเขาที่เป็นคนที่มีอำนาจมากกว่ากันนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดคนเฮงซวยพวกนี้เป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าเนี่ย เราก็อาจจะลำบากแต่ถ้าเรามีอำนาจมากกว่าเขา เราก็จะมีทางเลือกนะครับในการรับมือเนี่ยได้หลากหลายนะครับเพราะว่า เราอาจจะ มีวิธีการในการ ตอบโต้นะครับหรือว่าหลบหนีออกมาเนี่ย ง่ายกว่านะครับ ทีนี้วิธีการในการรับมือนะครับ ก็คือจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ วิธีนะฮะที่หนังสือแนะนำก็คือการหนีนะครับ หรือว่าการอันที่สองคือหลบเลี่ยง อันที่สามก็คือการปรับมุมมอง แล้วก็สุดท้ายคือการตอบโต้นะครับ อย่างแรกเลยครับ วิธีการหนีนะครับ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือหนีไปซะนะฮะ ในหนังสือเนี่ยครับเขาบอกไว้ว่าความเฮงซวยเนี่ยครับมันเป็นนิสัยที่มันติดต่อกันได้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่นานๆเนี่ย คุณอาจจะติดนิสัยแบบนี้ มาโดยไม่รู้ตัวนะครับ แล้วคุณเนี่ยก็จะกลายเป็นคนเฮงซวยไปด้วย แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ คุณก็จะไปส่งต่อนิสัยแบบนี้ให้กับคนอื่นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้กลิ่นของ ความเลวร้ายแบบนี้มาแต่เนิ่นๆนะครับ อย่างเช่นแบบเวลาคุณไปสัมภาษณ์งานแล้วคุณไปเจอคนที่มาสัมภาษณ์เป็นหัวหน้า เป็นคนที่อาจจะมาเป็นหัวหน้าของคุณเนี่ยครับ แล้วมีพฤติกรรมที่ดูไม่ค่อยโอเคเนี่ย เราก็ อาจจะ ไม่เลือกงานนั้นนะครับ ให้ปฏิเสธงานตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมานั่ง ลำบากใจทุกข์ใจในทีหลังนะครับ หรือว่าแบบ ถ้าเป็นเคสที่เรามีอำนาจมากกว่านะครับ อย่างที่บอกไปว่าเราหนีออกมาได้นะครับ เราหาวิธีการในการเลี่ยงไม่ต้องเจอกันได้เนี่ย อันนี้ก็จะดีที่สุด นะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ เวลาหนีเนี่ย ต้องหนีออกมาแบบสวยๆนะครับ อย่าหนีออกมาแบบไร้ความรับผิดชอบนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโลกสมัยนี้ครับ มันแคบกว่าที่คุณคิดนะครับ การที่แบบบางทีไปทะเลาะกันนะครับ หรือว่า ลาออกจากบริษัทโดยที่ไปทำสิ่งแย่ๆเอาไว้เนี่ย ในอนาคตครับ บางทีเราอาจจะกลับมาเจอกับคนพวกนี้อีกก็ได้แล้ว ณ วันนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเขามาเป็น ลูกค้าคนสำคัญของเรา หรือว่าย้อนกลับมาแล้วมาเป็นหัวหน้าของเราเนี่ย หรือเป็นผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจเหนือกว่าเรามากๆเนี่ย เราก็อาจจะซวยได้นะครับ ทีนี้ สเต็ปถัดมาครับก็คือแล้วเมื่อไหร่ที่เราควรจะหนี นะครับ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนเลยนะครับว่า บางคนเนี่ยมองว่า อย่าไปด่วน ลาออกนะครับ หรือว่าแบบเปลี่ยนงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องประเมินดูนะครับว่า คนเฮงซวยเหล่านี้กระทบกับเรามากขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีอำนาจเราแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ แล้วมันสภาพแย่มากๆเนี่ย ออกมาก็จะดีกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนไปอดทนนะครับ ไปคิดว่าแบบเหมือนทนๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นการ เสียเวลาของเราเนี่ยไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าเกิดเราแก้ไขอะไรตรงนั้นไม่ได้ นะครับ วิธีถัดมาครับก็คือการ หลีกเลี่ยงนะครับ การหลีกเลี่ยงจากคนเฮงซวยเนี่ยทำยังไง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถหนีได้ เพราะว่า คนเหล่านี้ครับเกิดบังเอิญเป็นคนในครอบครัว หรือเป็นหัวหน้าของคุณนะครับ หรือเป็นแบบ อาจจะเป็นอาจารย์ที่ในมหาลัยของคุณนะครับ เขาก็มีวิธีการเลี่ยงการปะทะครับ อย่างเช่น อันแรกเลยครับ เป็นการเว้นระยะห่างนะครับ social distancing นะฮะ อันเนี้ย ยิ่งห่างมากก็ยิ่งดีครับ ยิ่ง พยายามไปเกี่ยวข้องกับเขาให้น้อยที่สุดเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ อย่างเช่นแบบ เราอาจจะเลือกที่นั่งให้ห่างๆกันหน่อยนะครับหรือว่าแบบ พยายามปลีกตัวออกไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นช่วงนี้นะครับถ้าเป็นที่ทำงานเนี่ยเราก็อาจจะขอ work from home ก็ได้นะครับ วิธีการถัดมาครับก็คือหาคนที่แบบพร้อมที่จะคอยมาปกป้องเรานะครับอาจจะเป็นว่า คนที่เป็นคนเฮงซวยเนี่ยเป็นหัวหน้าของหัวหน้าของเราอีกทีนึงเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ ถ้าเรามีหัวหน้าที่แบบ เป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ยครับเขาก็อาจจะปกป้องเราได้ในระดับหนึ่งนะฮะ วิธีถัดมาครับก็คือการ ชะลอจังหวะนะครับการหลีกเลี่ยงโดยการชะลอจังหวะเพราะว่า คนเนี่ย เวลาที่ โมโหนะครับเขามีงานวิจัยออกมาว่า เวลาที่เราโมโหเนี่ยเวลาเราไปเจอคนเฮงซวยอะครับแล้วแบบเขามาทำอะไรให้เราโมโหเนี่ยยิ่งเราแสดงอาการโมโหเท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะยิ่งพอใจนะครับตลกดีไหมฮะคนแบบนี้ก็มีอยู่ด้วยนะครับ วิธีการแก้ที่หนังสือแนะนำครับก็คือ ปล่อยเขาไปนะครับอย่าไปโมโหอย่าไปโต้เถียงเพราะว่ายิ่งไปโต้เถียงเนี่ยก็จะยิ่งแบบ ทำให้เขาเนี่ยพึงพอใจนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าคนเราเนี่ยเป็นคนเฮงซวยนะครับ เราก็ พยายามอย่าไปทำให้เขาเนี่ยยิ่งเขาพอใจเขาก็จะยิ่งทำ กิริยาแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการถัดมาก็คือการ ปรับทัศนคติของเราเองเนี่ยแหละครับเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับการที่เราจะไปเปลี่ยน พฤติกรรมนะครับหรือเปลี่ยนนิสัยคนอื่นเนี่ยมันทำได้ยากนะครับการที่เรามาปรับ mindset ของเราเองเนี่ยอันนี้ง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการ อย่าไปใส่ใจคนพวกนี้มากนะครับเพราะว่าอย่างที่เรา รู้กันดีหรือว่าหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกอยู่ตลอดว่าคนเฮงซวยเนี่ยบางทีแบบ ทำอะไรไปก็ไม่ได้ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรรองรับเท่าไหร่นะครับแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมแย่ๆเราก็แบบ พยายามอย่าไปใส่ใจเลย คิดซะว่า เจอแล้วก็ปล่อยๆมันไปนะครับพยายามหรือถ้าเป็นคนในครอบครัวเนี่ยก็ ถ้านิสัยนั้นมันแก้ไม่ได้แล้วเขาเป็นคนที่อยู่สูงกว่าเรามีอาวุโสมากกว่าเราเนี่ยเราไปสั่งเขาไม่ได้ถูกไหมครับก็ ก็มองข้ามไปหรือว่าแบบอาจจะชวนคุยเรื่องอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อาจจะเป็นไปได้นะครับเป็นวิธีการที่แบบ พอที่จะทำให้มันดีขึ้นนะครับ ในหนังสือเนี่ยครับเขาเล่าถึงเคสตัวอย่างของเคสเนี่ยครับว่ามี นักเรียนเตรียมทหารอยู่คนหนึ่งนะครับที่ไปเจอรุ่นพี่ที่แบบ รับน้องด้วยวิธีการงี่เง่านะครับ คนพวกนี้อยากจะลงโทษนะครับแบบ เหมือนแบบเป็นคล้ายๆในข่าวของการรับน้องของบ้านเราอะครับ ทำอะไรไปก็แบบ ทำอะไรที่มันดูไม่มีเหตุผลนะครับ เธอคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับที่ไปสมัครเป็นทหารเขาก็เลยบอกว่า เขาเนี่ยหนีไม่ได้หรอกเพราะว่าการเป็นทหารเนี่ยมันเป็นความฝันของเธอนะครับจะเลี่ยงจะหลบหน้าก็ไม่ได้เพราะเป็นรุ่นพี่นะครับ วิธีการของเธอคนนี้ก็เลยเลือกที่จะปรับมุมมองครับ ก็เลยมองสิ่งที่รุ่นพี่เหล่านี้ทำเนี่ยให้มัน เป็นเรื่องที่แบบตลกนะครับ ถือว่ามองไปซะว่าเป็นเรื่องตลกแบบเหมือน ทำอะไรบ้าๆแบบคนพวกนี้มาสั่งให้ทำอะไรบ้าๆอะไรเงี้ยตลกดีอะไรเงี้ยครับก็ วิธีการปรับมุมมองแบบนี้ครับก็เลยทำให้เธอเนี่ยหลุดรอดจากสถานการณ์ที่อยู่กับคนเฮงซวยเหล่านี้ออกมาได้นะครับก็คือ พวกนี้ก็ยังทำพฤติกรรมเหมือนเดิมแหละแต่ว่าจิตใจของเธอเนี่ยก็ดีขึ้นดีกว่าไปรับ พฤติกรรมแย่ๆมาแล้วทำให้ตัวเองดาวลงไปนะครับอันนี้ ผมว่าตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับทำให้แบบ ตัวเองเนี่ยมี ความอดทนนะครับต่อ การทำพฤติกรรมแย่ๆของคนเหล่านี้ได้นะครับ การเลือกที่จะมองทุกอย่างให้มันเป็นสิ่งที่แบบ เป็นเหมือนการคิดในแง่บวกครับมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย รู้สึกดีขึ้นนะครับเหมือนอย่างตัวอย่างของ นักเรียนเตรียมทหารคนนี้นะครับแล้วเราก็จะสบายใจ นะครับ อีกอย่างนึงครับอีกข้อแนะนำหนึ่งก็คือ คนเฮงซวยเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีก็จะชอบทำพฤติกรรมแย่ๆเนี่ยใส่คนรอบข้าง ดังนั้นตัวคุณเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นคนเดียวหรอกที่จะโดน เรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าไป โทษเลยว่าเราเนี่ยทำอะไรผิดนะครับ คุณน่ะก็แค่แบบ เหมือนซวยเท่านั้นเองที่ต้องมาเจอเขา นะครับ ข้อแนะนำถัดมาครับก็คือ ให้เราคิดซะว่าเราเนี่ยมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้มาจากในอนาคตนะครับ คุณอาจจะลองนึกเล่นๆดูก็ได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับคุณเคยเจอเพื่อนที่แบบแย่ๆเป็นคนเฮงซวยแบบเนี้ยนะฮะ แต่พอเราโตขึ้นมาครับ ดีไม่ดีคนเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะ สมมุติว่าเขาปรับเปลี่ยนนิสัยแล้วใช่ไหมครับเขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณในปัจจุบันก็ได้นะฮะแล้วก็เรื่องราวเหล่านั้นที่ทำมาเนี่ยมันก็ จริงๆแล้วถ้าเรามองชีวิตทั้งชีวิตของเราเนี่ยครับมันก็อาจจะไม่ได้เป็น เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มากขนาดนั้นนะครับก็ ให้ลอง มองจากมุมมองที่แบบเหมือนเป็นตัวเราเองในจากในอนาคตเนี่ยมองมาว่า บางทีแบบเรื่องหนักๆในวันนี้เนี่ยที่เกิดจากคนเฮงซวยเหล่านี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแหละนะครับ คนเฮงซวยที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องมีวันที่จะต้องจากกันไปนะครับแล้วเขาก็จะไม่เจอกันกับเราอีกแล้วนะครับ วิธีการสุดท้ายครับที่หนังสือเล่มนี้ยกขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของการตอบโต้นะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนเลยครับว่า ผู้เขียนเนี่ยเขาไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการที่จะไปตอบโต้กับคนเฮงซวยเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับแล้ว สุดท้ายแล้วอ่ะคุณอาจจะเป็น คนหนึ่งที่ไปสร้างวงจรอุบาทของการแก้แค้นไม่รู้จบเนี่ย ให้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะยิ่งเหนื่อยไปกว่าเดิมอีกนะครับ การตอบโต้นะครับที่แบบจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้อง ตอบโต้ให้ถูกคนนะครับแล้วก็ต้องถูกเวลานะครับ อันนี้เนี่ย เราต้องมีการวางแผนให้ดีก่อนนะครับต้องดูก่อนว่า ใครเป็นคนที่มีอำนาจนะครับเรามีอำนาจมากกว่าเขาหรือเขามีอำนาจมากกว่าเราแล้ว เวลาจะตอบโต้เนี่ยครับสมมติว่าคนพวกนี้เป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าเราเนี่ย เราก็ต้องมีข้อมูลมีหลักฐานที่แบบ สามารถที่จะไปมัดตัวเขาได้นะครับและ ที่สำคัญอีกข้อนึงครับก็คือต้อง ไปขอความร่วมมือจากคนอื่นด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างเรื่องของการตอบโต้เนี่ยครับถ้าคุณมีอำนาจเหนือกว่าเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยนะครับคุณก็อาจจะไล่เขาออกไปจากทีมนะครับหรือว่าแบบ ย้ายเขาไปอยู่หน่วยงานอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าคุณมีอำนาจน้อยกว่าเนี่ยคุณก็ต้องอาศัยการวางแผนที่ดีรวมถึงข้อมูลที่ แน่นนะครับ ในหนังสือเนี่ยครับเขายกตัวอย่างของ ผู้ประกาศข่าวผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อว่า คุณคาสันนะครับเขาไปฟ้อง คุณโรเจอร์นะครับคุณโรเจอร์เนี่ยเป็น ผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นประธานของสถานีช่องหนึ่งนะครับ เธอเนี่ย ถูกบังคับให้ลาออกนะครับ เพราะว่าแบบเหมือน เป็นเรื่องของทางเพศนะครับที่แบบ เป็นคุกคามทางเพศนะครับเธอเนี่ยก็เลย เตรียมข้อมูลเอาไว้นะครับ เรื่องของการแบบเรื่องของการเหยียดเพศอันนี้ครับ เขามีการไปเตรียมข้อมูลไว้ก่อนนะครับก็คือเพื่อนร่วมงานคนอื่นของเธอเนี่ยก็โดนด้วยเหมือนกันนะครับเขาก็เลยมีการเก็บข้อมูลกันเอาไว้ คุณโรเจอร์คนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพล มากเลยนะครับเรื่องของสื่อนะครับตอนที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ยเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายแล้วอะครับ ภายในสองเดือนเนี่ยคุณโรเจอร์ก็ถูกไล่ออกครับ แล้วก็จะต้องจ่ายค่าทดแทนให้กับคุณคาสันเนี่ยกว่ายี่สิบล้านดอลลาร์เลยนะครับแล้วตัวบริษัทเนี่ยก็ได้มีการออกแถลงการขอโทษนะครับต่อหน้าสาธารณชนด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณคาสันเนี่ยครับผู้ที่เป็น ผู้ต้องผู้เสียหายเนี่ยเขามีหลักฐานนะครับที่แบบพร้อมก็คือมี เทปบันทึกเสียงตอนที่คุณโรเจอร์เนี่ยมาแบบคุกคามเธอนะครับ แล้วก็ มีเหยื่ออีกมากมายเลยที่ ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมแย่ๆของคุณโรเจอร์ด้วยนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่า เวลาที่เราจะตอบโต้เนี่ยเราต้องมีการวางแผนให้ดีแล้วก็เตรียมข้อมูลแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีแนวร่วมนะครับที่แบบอาจจะโดนเคสเหมือนเหมือนเราเนี่ย เตรียมข้อมูลให้แน่นให้พร้อมนะครับแล้วก็คุณก็สามารถที่จะ ตอบโต้กับคนเหล่านี้ได้ถึงแม้คุณจะมีอำนาจน้อยกว่าก็ตามนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมว่าต้องวางแผนให้รัดรัดกุมด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ เราเนี่ย วิธีการเหล่า ต่างๆนานาที่พูดมาเนี่ยครับเราอาจจะหนีกับคนเฮงซวยไปได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วอะ ถ้าเกิดไม่มีใครแก้ไขอะไรเลยอะครับ ความเฮงซวยแบบนี้ครับมันก็จะ แพร่ไปเหมือนกับเชื้อโรคที่ไม่มีวัคซีนมาคอยหยุดนะครับ เราเนี่ยก็จะต้องเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขแล้วก็อย่างน้อยเนี่ย อันนี้สำคัญมากเลยก็คือตัวเราเนี่ยครับจะต้องไม่ไป เป็นคนที่แบบไปสร้างปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาเองนะฮะอันนี้สำคัญมากๆก็ เนื้อหา หลักๆในหนังสือเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น หนังสือที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นคู่มือสำหรับคนที่จะต้อง พบเจอกับคนเฮงซวยนะครับก็คนเฮงซวยเหล่านี้ก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นทั้ง เพื่อนร่วมงานของคุณ หัวหน้าของคุณนะครับอาจจะเป็น หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณบางคนก็ได้นะครับที่ อาจจะสนิทกันมานานนะครับหรือแม้แต่คนในครอบครัวก็ตามนะครับก็ อันนี้ก็รวบรวมวิธีการในการรับมือคนเหล่านี้ครับเป็นวิธีการที่ น่าสนใจมากๆเลย นะครับ เทคนิคดีๆเหล่านี้ครับผมคิดว่าน่าจะช่วยให้กับคุณผู้ฟังนะครับได้รับมือกับคนเฮงซวยเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็ คิดว่าน่าจะนำเอาไปใช้ได้หลายๆข้อเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า ก่อนที่จะ ไปตีความว่าทุกคนเป็นคนเฮงซวยเนี่ยครับเราต้องเช็คก่อนด้วยนะครับว่าเราเนี่ย เป็นคนเฮงซวยเองหรือเปล่านะครับแล้ว ถ้าพบว่าเราเนี่ยไม่ใช่เนี่ยก็ ค่อยมาหาวิธีการในการรับมือกันนะครับ ใน อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปท่องโลกหนังสือเล่มไหนอย่าลืมติดตามฟังกันได้นะครับกับรายการ Alljit X อ่านแล้วอ่านเล่า แล้วก็ก่อนจะจบ อี พี นี้นะครับผมก็อยากจะฝากแอป Alljit ที่ปรึกษาสุขภาพใจไว้กับทุกๆคน เพราะเราเชื่อว่า จะเดินทางต่อได้อย่างไรหากใจเราไม่พร้อม ใช้งานได้ฟรีทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android แค่เสิร์ชคำว่า Alljit A L L J I T ครับและพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
Alljit พอดแคสต์ร่วมกับอ่านแล้วอ่านเล่า ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android